ที่อยู่ไต้หวันได้เรียนรู้เรื่องการใช้ครอบแก้วถ้วยดูดสุญญากาศ อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งคือการเดินถ้วย โดยดูดขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วก็เดินโดยที่แรงดูดนั้นจะดึงเลือดดึงเนื้อขึ้นมาปนไปด้วยเลย ซึ่งต้องค่อยๆดึง จะดึงสารพิษโผล่ขึ้นมาเหนือผิวด้วย ต้องค่อยๆขยับ ซึ่งเจ็บมาก แล้วต้องดูดดูดแล้วก็ดึงดูดดูดแล้วก็ดึง จะดึงความหนืดความเหนียวหรือสารพิษโผล่ขึ้นมาบนผิวด้วย ซึ่งก็จะต้องเป็นช่วงต้องดูดดูดดึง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 ดูดดูดตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงที่เป็นหัวเข่าอย่างเงี้ย ก็เป็นหนึ่งในการรักษาแบบใช้ครอบแก้ว มีทั้งดูดแล้วทิ้งไว้เฉยๆ หรือไม่ก็เอาเข็มเจาะดูดเลือดออกเลย หรือบางคนกลัวเลือดก็ใช้วิธีแค่ดูดขึ้นมาแล้วก็เดินถ้วย ซึ่งเจ็บมาก แต่ว่าสำหรับคนที่กลัวเลือดเนี่ยเขาก็ยอมทำ นี่คือหัวเข่า